สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะทุกคนในรายการมากินกัน วันนี้นะคะ ทุกคนเราไม่ได้มาเลาะคนเดียวนะทุกคนเรามีแขกรับเชิญนะคะ แขกรับเชิญคนนั้นก็คือ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ เป็นเพื่อนรักของบานสมัยเรียนค่ะ
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ย้อนวันวานสมัยเรียนนะคะ ทุกคนเราจะมารีวิวที่กินที่เที่ยวที่แบบพวกเราใช้ชีวิตอยู่บุรีรัมย์นะคะ ว่าพวกเราไปกินแล้วก็ไปเที่ยวไหนบ้างใช่ไหมคะป้าเป็นคนที่ไหนเนี่ย
ใช่ เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้บุรีรัมย์แท้ๆทุกคนที่สำคัญเพื่อนโสดค่ะทุกคน โอเคไปหรือยังไปละไปนี่นะคะทุกคนถึงแล้ว ลูกชิ้นยืนกินมาบุรีรัมย์ไม่มากินลูกชิ้นยืนกินถือว่ามาไม่ถึงนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวข้างในร้านกันเลยไปนี่ทุกคน ลูกชิ้นนั่งกินเอ้ยลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ร้านนี้เขาเห็นมีรางวัลการันตีความอร่อย
โอ้ยกินไปทั้งอันเลยเหรอคนนี้น่ากลัวจัง
เด็ดนี่นะทุกคนเราอยู่ที่ส้มตำหน้าวัดเป็นร้านส้มตำอะไรคะคุณ
ร้านส้มตำหน้าวัดหน้าวัด
ใช่เป็นร้าน
อืม
ที่เราแบบกินตั้งแต่สมัยเราอยู่ปีหนึ่งเลยทุกคนนี่นะทุกคนตอนนี้เราก็จะอยู่ที่ยายเล็กขนมไทยทุกคนเป็นร้านโปรดของเราเหมือนกันเป็นร้านขนมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยร้านนี้ดีแล้วก็ถูกด้วยทุกคนไป
ใช่
ถ้ามาแล้วนี่ต้องกินอะไรคะเนี่ย
<laughs> ข้าวเกรียบใบเตยค่ะ
เขาเก็บใบเตยใช่ไหม
นะแผ่นเขียวๆจ้ะ
อ๋อมีมีอะไรอีกไหมคะนอกจากข้าวเกรียบใบเตย
แล้วพวกสาคูไส้หมูนี่แหละค่ะ
ที่ที่เขาชอบก็จะมีสาคูแล้วก็ขนมขนมถ้วย
ค่ะ
อันนี้ the best ของเขาเลย
อะไรนะคะ
คะแนนทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชาพยอมนะคะชาพยอมสาขาบขสแล้วตอนนี้ก็เป็นร้านที่เราชอบกินเรากินตั้งแต่ร้านเขายังแบบเปิดแรกๆยังมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคนคาปูเย็นของเขาจะแบบกลมกล่อมมากทุกคน กลมกล่อมมากร้านนี้เราชอบกินคาปูหวานน้อยแล้วก็ฟ้าชอบกินอะไร
ชอบกินชาเขียวค่ะ
ชาเขียวสาขานี้มันต่างจากที่อื่นยังไง
มันหวานมันกลมกล่อมมันหอม
อืม โอเควันนี้เราจะมารีวิวขนมยายเล็กนะคะทุกคน แล้วที่สำคัญขนมถ้วยของเขานะชั้นบนอะกะทิมันมาก ฟ้าขำอะไร
ขนมต้มนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ มีความมันมีความหอมของมะพร้าว ตั้งแต่กินมาร้านนี้อร่อยสุดเด็ดสุดนะคะ ต้องร้านเยเล็กค่ะ
ทุกคน เหนื่อยมากในที่สุดเราก็ถึงแล้วเขากระโดงบุรีรัมย์ไปทุกคนก่อนอื่นเราจะไปไหว้พระกันก่อนทุกคนขอพรไป
เดี๋ยว อันนี้เดินขึ้นมาจริงเหรอในวัดในวานะ
ไม่ทุกคน
เดินขึ้นมากี่ขั้น
เดินขึ้นมาประมาณสิบขั้นเนาะ
จริงๆขึ้นมายังไง
จริงๆเราขี่รถขึ้นมานะทุกคนเราให้มันเป็นบรรยากาศเออให้เห็นถึงความเหนื่อย
ป้ามันเดินขึ้นมาได้ใช่ไหมแล้วก็ขับรถขึ้นมาได้
สิบขั้นก็เหนื่อยนะ ใช่ ถึงแล้วทุกคนสวนคุณย่าโอ้ยสวนคุณ
โอ้ยส่วนคุณปู
โอเคทุกคนเราจะพาไปดูบรรยากาศของสวนคุณย่าเฮ้ยสวนคุณปูไปทุกคนตามเรามา
ส่วนคุณปู
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงเย็นของวันแล้วนะ <laughs> ต้องขอลาไปแล้วสำหรับคลิปย้อนวันๆของเราใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออ
สนุกและเหนื่อยมากค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย